อ่ะสวัสดีครับเพื่อน วันนี้วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเพื่อน เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนมาดูต้นอ่าต้นเสมาที่ผมซื้อมา ซื้อมาต้นเดียวนะแต่ผมว่าแบ่งจากหลังจากแยกแยกใบใบเขาแล้วกลายเป็นดงเลยเนี่ย ผมปลูกเขามาก็โหก็สามสี่ห้าปีนะ ปรากฏว่า วันนี้เผอิญเดินมาเจอเขา มีลูก เขามีลูกแล้วนะนี่เพื่อนเห็นไหม ออกลูกครับเพื่อนๆ ต้นเสมาผมออกลูกแล้วนะ นี่ นี่เหมือนกัน ผมคิดว่าลูกเขาก็คงประมาณเดียวกับแก้วมังกรนะเพื่อนเพราะนี่ก็คือมันก็เหมือนกระบองเพชร พืชทะเลทรายเหมือนกันครับ คิดว่าผลเขาคงน่าจะเหมือนกับแก้วมังกรนะเนี่ยเห็นลูกไหม แต่ที่แปลกใจคือเพื่อนๆไปดูนี้ อันนี้เป็นกิ่งที่ผมหักมา ลงกับพื้นไม่ได้ปลูกกันเพื่อนนะปรากฏว่ามันออกลูกเพื่อนดูดิ นี่ ออกลูกเฉยเลย นี่ อันนี้อันนี้เกสรเขาลูกแล้วด้วย น้ำตาม โอ้ย นี่นี่เกสรลูกแล้วเดี๋ยวดูครับมันมันผลมันมันจะเรียกมีจะมีเนื้อไหมเนี่ยเพื่อนดิ นี่ดอกเกสรลูกละ อันนี้เป็นเป็นต้นที่แบบไม่ได้ไม่ได้ปลูกนะ มันอยู่กับพื้น ผมผมตัดเขาออกมามันมันขวางทางตรงนี้ไงทางเดินนี่ไงผมไม่เอาออกเนี่ยตรงเนี้ย มันขวางทางเดินผมไม่เด็ดหักออกมาปรากฏว่าออกลูกเฉยเลย แต่ตอนนี้ก็ออกลูกเหมือนกัน นี่ เป็นต้นเดียวกันด้วยออกลูกเนี่ย ก็ คิดว่าน่าเป็นอายุเขาครบ ครบครบอายุเขาที่เขาควรจะมีลูกหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูครับว่าเวลาเขาแก่ลูกเขาแก่แล้วอ่ะเออผลเขาเป็นไงแต่ผมไม่แน่ใจว่าผลเขากินได้ไหมอ่ะผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆพอรู้ไหมว่าใครรู้บ้างว่าต้นอ่าเสมา ต้นแบบเนี้ย ผลเขา กินได้เหมือนกับเอ่อมันผลกินได้เหมือนกับพวก เอ่อกระบองเพชรทั่วไปหรือกับเหมือนกับ แก้วมังกรไหมนะ ฝาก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 เพื่อนคอมเมนต์นะครับว่า ต้นเสมาครับ ที่เราปลูกกันที่เรามีมีกันเนี่ยทั่วไปครับมันกินได้ไหมนะเพื่อนลูกเขาเนี่ย ลูกเขาแบบเนี้ยกินได้ไหมเอ่ย คลิปนี้วันนี้ผมเผอิญดีใจเห็นต้นเสมาออกลูกก็เลยมา โพสต์มาลง ให้เพื่อนเห็นกันนะครับ คลิปนี้มานี้ผมผมนิโก้สวนเกษตรผสมผสานเพียงครับยังไงมีอะไรก็มาแบ่งปันได้นะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ